โรคเบาจืดพบได้ไม่มากนัก ผู้ป่วยด้วยโรคนี้จะมีอาการปัสสาวะบ่อย และปัสสาวะครั้งละมากๆ เมื่อร่างกายเสียน้ำไปมาก ผลที่ตามมาก็คือ คนไข้จะกระหายน้ำบ่อย และถ้าดื่มน้ำทดแทนส่วนที่เสียไปไม่ทัน ร่างกายจะเกิดการขาดน้ำ อาจจะมีอาการไม่รู้สึกตัว และช็อกไปในที่สุด
สวัสดีค่ะ ชื่ออินนิภาจนันท์ เพ็งหล่อนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การทานเซอร์นิตินนะคะของลูกชายค่ะ ลูกชายชื่อน้องเฟรมนะคะ อายุ 12 ปีค่ะ เป็นโรคที่จะต้องทานยาไปตลอดชีวิตนะคะ โรคเบาจืด หลายๆ คนจะไม่รู้จักว่าโรคเบาจืดคืออะไร อาการของโรคเนี่ยก็คือจะดื่มน้ำเยอะปัสสาวะบ่อยนะคะ แล้วก็คือเด็กอายุ 12 ขวบเนี่ยแต่ดื่มน้ำวันละ 10 ลิตร ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมาก แต่โรคนี้คือโรคนี้จะเป็นที่สมองกับที่ไต แต่ของลูกชายเนี่ยเป็นที่ไตก็คือไตเขาไม่เก็บน้ำค่ะ ก็ดื่มน้ำเยอะปัสสาวะบ่อย กลางคืนเนี่ยจะต้องปัสสาวะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยปัสสาวะคืนหนึ่ง 5-6 ครั้งนะคะ ก็คือไม่เป็นอันนอนเลย แล้วเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วอะค่ะ อันนี้เป็น case study ของโรงพยาบาลต่อมไร้ท่อแห่งหนึ่งอะนะคะ ก็คุณหมอก็รักษาอยู่ ก็เมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยเกิดภาวะไตติดเชื้อ มันเกิดจากการที่เขาปัสสาวะไม่พุ่งไม่สุดดี แล้วมันก็ไหลย้อนกลับไปที่ไต ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยแบบน้องทรมานมากอะนะคะ อยู่โรงพยาบาลเนี่ยแอดมิดเกือบเดือนนะคะ ก็พอออกมาเนี่ยเราก็รักษามาโดยตลอดนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่หาอาหารเสริมให้ลูกทานมาตลอด แต่ว่าต้องบอกเลยว่าดีขึ้น แต่ว่ายังเลิกทานยาไม่ได้ จนวันหนึ่งเนี่ยได้มีการแนะนำจากคุณเบญญดานิธินันทิกรนะคะ คุณดาให้มารู้จักเซอร์นิติน ก็เลยคุณดาพูดมาคำหนึ่งว่าตัวเนี้ยเซอร์นิตินเนี่ยสามารถทำให้ลูกเนี่ยเลิกทานยาได้ ก็เลยตัดสินใจลองมาใช้ผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินให้ลูกทานดู ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเลย พอลูกทานไปได้ประมาณสัก 15 วัน ลูกชายเนี่ยมาบอกว่าเขาปัสสาวะพุ่งพุ่งและสุดดีมาก ซึ่งเราก็เอ๊ะ มันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้พอเราคือจะต้องเวลาที่เราให้น้ำลูกทานนะคะ มันจะต้องมีการตวงว่าลูกทานน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ออกเท่าไหร่ ทีนี้ประมาณสัก 15 วันหลังจากทานเซอร์นิตินเนี่ย จากที่ทานน้ำวันละ 10 ลิตรนะคะ ก็เหลือ 7 ลิตร ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยลงน้อยลง แล้วกลางคืนเนี่ยก็เหลือปัสสาวะ 3 รอบ ก็เริ่มดีขึ้นเป็นนิมิตหมายที่ดีดีขึ้นดีขึ้น จนตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันเนี้ยทานเซอร์นิตินมาได้ 2 ปีแล้ว ตอนนี้นะคะ ลูกชายเนี่ยเหลือน้ำวันละ 5 ลิตรนะคะ และกลางคืนเนี่ยก็เหลือปัสสาวะแค่รอบเดียว ต้องบอกเลยว่าดีมาก แต่สิ่งที่ได้นะคะ ลูกชายเนี่ยอายุแค่ 12 ขวบ แต่ตอนนี้ความสูงของเขาอะนะคะ สูง 170 นะคะ ซึ่งสูงมากแค่ป.6 เท่านั้นเอง แล้วร่างกายเนี่ยโดยรวมแข็งแรงทุกอย่าง ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทานยาคุณหมอแล้วนะคะ ก็รักษาด้วยเซอร์นิตินมาตลอดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
โรคสมาธิสั้นเกิดจากความผิดปกติของสมองส่วนหน้า โดยปกติโรคสมาธิสั้นจะมี 3 องค์ประกอบ ได้แก่ สนมาก สมาธิสั้น และหุนหันพลันแล่น แต่ไม่จำเป็นต้องมีครบทุก 3 อย่างนี้ อาจจะมีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจมีครบทุกอย่างเลยก็ได้
ส่วนอีกคนนึงนะคะก็เป็นลูกชายนะคะอายุ 10 ปีนะคะ คนนี้เนี่ยอีกก้าวหนึ่งเนี่ยจะเข้ากลุ่มเด็กออทิสติก เรามารู้ว่าลูกคนนี้เป็นแบบนี้ตอนอายุ 3 ขวบนะคะ เราก็รักษาไปพบจิตแพทย์นะคะ แล้วก็เรียนกระตุ้นพัฒนาการ แล้วคุณหมอบอกว่าสมองซีกซ้ายของน้องเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็เลยจะต้องให้กินยาที่ควบคุมเขาได้เนี่ยประมาณ 12 ชั่วโมง ซึ่ง ตัวยาเนี่ยก็คือเวลาน้องเขาทานยาเนี่ยก็จะมีอาการแบบปวดหัวบ่นเหมือนกัน อาการของน้องเนี่ยก่อนที่ ได้มาทานเซอร์นิตินเนี่ยก็คือจะมีคือเวลาพูดเนี่ยก็จะไม่ค่อยสบตาเหมือนไม่ค่อยรู้อะไร แล้วก็จะมีแบบมือหงิกบ้าง มีอารมณ์ที่รุนแรงฉุนเฉียว มีอารมณ์ที่เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้จะเขวี้ยงของ ดึงคนนู้นกระชากคนนี้นะคะ ผลการเรียนเนี่ยก็ไม่ดีเลย คือสอบตก 6-7 วิชา ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดหวังกับลูกคนนี้อยู่แล้วว่าจะต้องเรียนดีนะคะ คุณแม่ให้น้องทานตัวเซอร์นิตินสีเขียว ตัวนี้จะบำรุงสมองนะคะ ก็ปรากฏว่าทานไปได้สัก เกือบ 20 วัน คุณครูเรียกไปคุยว่า 2-3 วันมาเนี้ยน้องเป็นอะไร รู้สึกน้องตั้งใจเรียนดีมาก แม่ก็ตกใจว่า เอ๊ะ จริงหรือเปล่า เราก็เอะใจว่ามันไม่น่าเชื่อนะ จะดีขนาดนี้ ก็เลยตัดสินใจ ตอนนั้นทานเซอร์นิตินเนี่ยควบคู่กับยานะคะ ก็เลยตัดสินใจ หยุดยาหมอนะคะ แล้วมาทานเซอร์นิตินอย่างเดียว หลังจากนั้นเนี่ยอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ เป็นการสอบกลางภาคพอดี สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือลูกเนี่ยจากที่สอบตกสอบผ่านทุกวิชา แล้วตั้งใจเรียนดีมาก แล้วมีอารมณ์ที่คือสนใจเรียน คือปกติเนี่ย เวลาที่มีอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าสะกิดต่อมอารมณ์เขานิดนึงเนี่ย เขาจะแบบจะงอนแล้วก็จะไม่ตั้งใจเรียน แล้วก็จะแบบไปนั่งกอดเข่าอยู่หลังห้อง ซึ่งเป็นแบบนี้นานมากกว่าจะอารมณ์กลับมาปกติ แต่ทุกวันนี้นะคะ หลังจากที่ทานเซอร์ตินได้มา 2 ปีเนี่ย ตอนนี้ผลการเรียนน้องเนี่ยไม่มีตกเลยนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่าง มีการพัฒนาการที่ดีขึ้น ตอนนี้นะคะหลังจากที่ทานเซอร์นิตินมาได้ 2 ปีเนี่ยน้องก็มีพัฒนาการดีขึ้นไม่ต้องทานยาคุณหมอแล้วนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนเด็กทั่วไปไม่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นเด็กพิเศษนะคะต้องบอกเลยว่า รู้สึก เหลือเชื่อไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยและลูกๆครอบครัวเนี่ยจะมาเจอสารอาหารที่ดีขนาดนี้เพราะว่าลูกเราเนี่ยเป็นโรคที่ทานยาต้องทานยาไปตลอดชีวิตเราไม่คิดว่าจะหาย เมื่อ 2 ปีก่อนที่จะมาเจอเซอร์นิตินเนี่ยเราเข้าออกโรงพยาบาลเดือนหนึ่ง 3-4 ครั้งเป็นว่าเล่นเลยซึ่งถือว่า เราต้องต่อสู้กับค่อนข้างเยอะนะคะแต่ปัจจุบันนี้เราไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วที่เราได้สารอาหารที่ดีอย่างเซอร์นิตินก็อยากจะฝากว่าถ้า ถือว่าตัวเองโชคดีที่สุดแล้วไม่คิดว่าจะมีเรื่องดีๆให้กับครอบครัวนะคะค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ